ชาวราศีกุมเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวกุมจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณส่งผลให้เกิดโชคลาภ และการขยายตัวในอาชีพคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถให้ผู้บังคับบัญชาเห็น สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานมากขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับผู้อื่นเพราะดาวเสาร์อาจทำให้คุณดูเข้มงวดหรือจริงจังเกินไปในบางครั้งพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและทำงานเป็นทีมให้มากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณจะมีไอเดียสร้างสรรค์และมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่คนอื่นมองข้ามแต่ควรวางแผนอย่างรอบคอบและไม่ประมาทเพราะดาวเนปจูนอาจทำให้คุณมองโลกในแง่ดีเกินไป ข้อควรระวังระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจในช่วงกลางเดือนเพราะดาวอังคารจะส่งผลให้คุณใจร้อนและอารมณ์ร้อนได้ง่ายพยายามใจเย็นและแก้ปัญหาด้วยเหตุผล ด้านการเงิน การเงินของชาวกุมในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดีส่งผลให้คุณมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอาจมาจากการทำงานล่วงเวลาโบนัสหรือรายได้พิเศษจากงานเสริมนอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการลงทุนระยะยาวเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวม อย่างไรก็ตามดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการใช้จ่ายมากเกินไปทำให้ประหยัดจนเกินพอดีควรหาจุดสมดุลระหว่างการเก็บออมและการใช้จ่ายเพื่อความสุขของตัวเอง สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้จะเป็นโอกาสดีในการวางแผนชำระหนี้ให้หมดไปคุณจะมีวินัยทางการเงินมากขึ้นและสามารถจัดการกับรายรับรายจ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อควรระวังระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงปลายเดือนเพราะดาวศุกร์อาจทำให้คุณอยากซื้อของฟุ่มเฟือย หรือสิ่งที่ไม่จำเป็นควรยึดหลักความพอเพียงและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าราคาแพง ด้านการเรียน สำหรับชาวกลุ่มที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองดาวพุธส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถเข้าใจบทเรียนยากๆได้ง่ายขึ้นเป็นโอกาสดีในการทำโปรเจกต์สำคัญหรือเตรียมตัวสอบ นอกจากนี้คุณยังอาจได้รับโอกาสในการเรียนรู้นอกห้องเรียนเช่นการเข้าร่วมสัมมนาหรือการฝึกงานที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับคุณควรเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆ และไม่กลัวที่จะลองทำสิ่งที่ท้าทาย สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการค้นคว้าข้อมูล และตัดสินใจเลือกสถาบันหรือสาขาวิชาที่ต้องการคุณจะมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมาย ในอนาคตของตัวเอง ข้อควรระวัง อย่าละเลยการพักผ่อนและดูแลสุขภาพ เพราะดาวอังคารอาจทำให้คุณหมกมุ่น กับการเรียนจนละเลยด้านอื่นๆ ของชีวิต ควรจัดสรรเวลาให้สมดุลระหว่างการเรียนและการพักผ่อน ด้านความรัก ความรักของชาวกุมในเดือนนี้จะมีความหลากหลาย และน่าตื่นเต้นดาวศุกร์ส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนได้ง่ายขึ้นสำหรับคนโสดอาจมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจในที่ที่ไม่คาดคิดเช่นงานสัมมนาหรือกิจกรรมอาสาสมัคร สำหรับคนที่มีคู่แล้วจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้น คุณอาจได้ทำกิจกรรมใหม่ๆ ร่วมกับคนรัก หรือวางแผนอนาคตร่วมกันแต่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารเพราะดาวเสาร์อาจทำให้คุณดูเย็นชาหรือไม่เอาใจใส่คนรักในบางครั้ง ข้อควรระวัง ระวังความเข้าใจผิด หรือการทะเลาะกับคนรักในช่วงกลางเดือน เพราะดาวอังคารอาจทำให้คุณใจร้อน และพูดจาไม่ระมัดระวังควรใจเย็น และพยายามเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ด้านสุขภาพ สุขภาพของชาวกุมในเดือนนี้ โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระวังความเครียด และความวิตกกังวลดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกกดดันจากหน้าที่การงาน หรือความรับผิดชอบต่างๆ ควรหาเวลาผ่อนคลาย และทำกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดเช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำงานอดิเรก นอกจากนี้ควรใส่ใจเรื่องการนอนหลับพักผ่อน ให้เพียงพอเพราะดาวอังคารอาจทำให้คุณทำงานหนักจนละเลยการพักผ่อน ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ ข้อควรระวัง ระวังอาการปวดเมื่อยกกล้ามเนื้อหรือปัญหาเกี่ยวกับกระดูก และข้อควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และระวังท่าทางในการทำงานให้ถูกต้อง ด้านการค้าขาย สำหรับชาวกลุ่มที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่องดาวพฤหัสบดีส่งผลให้คุณมีโชคในการทำธุรกิจและสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ๆได้ง่ายขึ้นเป็นช่วงที่เหมาะสม ในการเปิดตัวสินค้าใหม่หรือขยายช่องทางการขาย คุณอาจได้รับโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจที่จะช่วยเพิ่มยอดขาย และขยายฐานลูกค้าควรเปิดใจรับฟังไอเดียใหม่ๆ และไม่กลัวที่จะลองทำอะไรแปลกใหม่ อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการบริหารจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่าย เพราะดาวเนปจูนอาจทำให้คุณประเมินสถานการณ์ผิดพลาด ได้ควรตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ข้อควรระวัง ระวังปัญหาเรื่องการส่งมอบสินค้าหรือการบริการลูกค้าในช่วงปลายเดือน ควรเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน และมีแผนสำรองไว้เสมอ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวกุมที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันกับคนรักดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณส่งผลให้ความรักมีความหวานชื่นและลึกซึ้งมากขึ้นคุณและคู่รักจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรราศีของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในบางเรื่องแต่ควรพยายามควบคุมอารมณ์ และสื่อสารกับคู่รักอย่างใจเย็นการเปิดใจคุยกันอย่างจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันคุณอาจมีการพูดคุยเรื่องการแต่งงาน การมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการขยายครอบครัวหรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกัน สำหรับคู่รักที่อยู่กันมานานอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือการเซอร์ไพรส์คนรักด้วยของขวัญพิเศษ จะช่วยเติมเต็มความรักให้หวานชื่นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวกุมที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้มากเป็นพิเศษคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงานความมั่นใจและการเปิดใจของคุณจะช่วยดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามดาวเนปจูนที่โคจรย้อนในราศีของคุณอาจทำให้คุณมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเพ้อฝันเกี่ยวกับความรักควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์และไม่ควรรีบร้อนผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนหรือลังเลใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนมากกว่าหนึ่งคนที่คุณสนใจหรือคุณอาจรู้สึกไม่แน่ใจว่าต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ควรใช้เวลาในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความรักอย่างแท้จริง ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หากคุณพบคนที่ถูกใจ และรู้สึก พร้อมที่จะเปิดใจดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวกุมในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณและความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์การเปิดใจ และการสื่อสารอย่างจริงใจ จะช่วยให้ชีวิตรักของคุณราบรื่น และมีความสุขมากยิ่งขึ้น